เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเตือนระวังให้ดีเพจเพจนี้บล็อกได้บล็อกแบนได้แบนรายงานให้รายงานค่ะ วันนี้นั่นเองนะคะสาวเนยอีสานคาบข่าวจะมาเตือนทุกท่านด้วยนะ ที่แบบว่าอ่ะอาจจะรักแหละแต่รักผิดที่ผิดทางจึงทำให้น้องเสียหายนั่นเองนะคะสำหรับบุคคลท่านนี้ก็ไม่ขอออกมาแบบว่า ไม่ขอออกมาเปิดเพจแล้วก็แล้วกันแต่จะมาแบบว่าให้ทุกคนไปดูได้ในเพจ ต้าอุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะคะ ย้ำว่าเพจต้าอุ๋งอิ๋งแฟนเพจเข้าไปหาดูได้ ในโพสต์โพสต์นี้นะคะ ในเพจต้าอุ๋งอิ๋งแฟนเพจได้มีการออกมาโพสต์ไว้บอกว่า เพจคนนี้ดูให้ดีใครติดตามอยู่บล็อกได้บล็อกเลย ลงคลิปมั่วมากๆ ลงคลิปเสื่อมเสียกับลูกสาวลูกสาวเรามากๆเลย กดรายงานหรือบล็อกไปเลยก็ได้นะคะ เป็นการออกมาเตือนไว้นะคะ ทุกคนสำหรับเพจเพจนี้เนี่ย นี่เพจอ่าขอสักครู่นะคะ เพจต้าอุ๋งอิ๋งแฟนเพจ ให้ทุกคนเข้าไปดูเห็นไหม ให้ทุกคนเข้าไปดูได้เลยนะคะ เพจเพจนี้เนาะว่ามีการออกเอาเพจเพจนี้ออกมาโพสต์ นั่นก็คือแบบว่าเพจคนนี้เป็นคุณคุณยายท่านหนึ่งนะคะ คุณยายแสนสุขนั่นเองนะคะ ทุกคนได้มีการออกมา แบบว่าเป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งมีผู้ติดตาม หกหมื่น กว่าคนเลยทีเดียวนะคะ เป็นคนที่ชอบเอาคลิปน้องอุ๋งอิ๋งมาลง ซึ่งทางสาวเนยเองก็ได้มีโอกาสเข้าไปดูนะคะ ว่าเอ้าเพจต้นฉบับที่มันมีปัญหาเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเนี่ยคือเพจอะไรคือคลิปอะไรนั่นเองค่ะ ก็ได้มีการเข้าไปดู ซึ่งคุณยายท่านนี้นะคะ ก็ได้มีการนำคลิปน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยออกมาบอกหวยออกมาแบบว่าทำให้คนงมงายในผิดที่ผิดทาง แล้วถ้าดูดีๆ ดูจริงๆนะคะ ทุกคนคลิปคลิปนี้มันสร้างมาจาก เอ ไอ นั่นเองค่ะ ถ้าคนแก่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 จริงๆอาจจะดูไม่ออกนะคะ บางคนเนาะแต่แบบเราๆเนี่ยหรือว่ารุ่นวัยกลางคนเนี่ยดูออกนะ ว่ามันเป็น เอ ไอ นะคะ ทุกคน อ่ะต่อเลยก็แล้วกัน คือได้มีการเอาคลิปคลิปนี้ของน้องอุ๋งอิ๋งมาลง
พี่เอฟ ซี แปดกันยา
อ่าอ่านี่นี่นี่
น้องอุ๋งอิ๋งไปศาลแม่ฮันนี่เสียงอีสานมาได้ของดีมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี แปด กันยา น้องอุ๋งอิ๋งมั่นใจมากมาแน่ ใครอยากได้กับน้องทักเข้ามาขอกับน้องได้เลย น้องอุ๋งอิ๋งไปศาลแม่ฮันนี่เสียงอีสานมาได้ของดีมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี แปด กันยา น้องอุ๋งอิ๋งมั่นใจมากมาแน่ ใครอยากได้กับน้องทักเข้ามาขอกับน้องได้เลย น้องอุ๋งอิ๋งไปศาล
ทุกคน เบิ่งแต่คำเว้าดูแต่คำพูดก็รู้แล้วว่าไม่ใช่ตัวจริงของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ มันคือแบบว่ามันคือ เอ ไอ ที่ทำออกมาเนาะทุกคน และทีเนี้ยจึงทำให้คนเนี่ยเข้าไปว่าเอ้าแปดกันยาอุ๋งอิ๋งไปศาลแม่ฮันนี่ แล้วก็แบบว่าได้แบบว่าได้หวยรวยเบอร์มา เพราะว่าน้องเนี่ยถ้ารู้จักน้องจริงๆเหมือนที่พ่อกานต์ชัยพูดไว้น้องจะไม่บอกอะไรตรงๆแบบนี้นะคะ จู่ๆน้องบ่บอกเด้น้องจะแบบว่าให้เงินแบงค์ร้อยบ้างแหละเนี่ยใส่เสื้อหรือว่าทำอะไรที่มันแบบ ให้คนคิดเอาเองตีเอาเองแต่น้องไม่เคยออกมาพูดว่า งวดนี้เด้อซื้อเลยเด้อเลขโตนั่นเลขโตนี้น้องไม่เคยบอกนะคะทุกคนแบบจริงจังน้องไม่เคยทำเลยน้องจะแบบว่าเล่นๆเฉยๆแต่ถ้าพูดจริงๆจังๆไม่มีนะคะที่จะมาเนี่ยนั่งบอกแบบนี้อันนี้มันเหมือนแบบพวกเว็บพนันพวกแบบว่าเอามาแล้วยายคนนี้เอามาลงจึงทำให้ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเนี่ยเข้าใจผิดว่าเป็นน้องพูดจริงๆแล้วก็แบบว่าเอ้ยจริงเหรออย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยเข้าไปเตือนนะในคลิปคลิปนี้คนดูเกือบแสนคนแล้วนะคะเข้าไปเตือนบอกว่ายาย ขอแนะนำเด้อจ้าแบบว่า บางคนนะแนะนำให้ดูดีๆบางคนที่แบบว่าเชื่อสนิทใจก็เข้ามาคอมเมนต์แบบว่ายายขอนำในเด้อจ้าขอให้ได้จักเทื่อในเด้อจ้าเนี่ยก็เป็น เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเหมือนกันน้องแบบตามน้องมาตลอดเลยเห็นแต่คนอื่นได้อยากได้เหมือนกันเห็นไหมทุกคนบางคนก็บอกว่าเนี่ย คือชอบนะ ได้บ้างสิบอกกันบ้างสินะประมาณนี้เนาะแต่ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เตือนบอกว่าส่วนตัวนะใครรักน้องก็เป็น เอฟ ซี ของน้องเนี่ยไม่ควรที่จะใช้ เอ ไอ มาทำแบบนี้นะหรือว่ามีผลประโยชน์อะไรหรือเปล่านะคะมีหลายๆเพจเข้าไปเตือนบอกว่าเจ้าอย่าเอามาลงไปทัวร์ทีบหลายเด้อย่ายคลิปนี้ทำจาก เอ ไอ น้องอุ๋งอิ๋งไม่เคยบอก เอฟ ซี แบบนี้ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงของน้องอย่าไปทำเพื่อจะเอายอดวิวถ้าฮักอีหลาจริงควรที่จะเตือนสติ เอฟ ซี ด้วยกันนะคะ สารแม่ฮันนี่เสียงอีสานมันแมนยูติมัวแล้ว เอ ไอ คือมันก็ไม่ใช่แล้วเนาะแม่ฮันนี่ชื่อว่า แม่ฮันนี่สีอีสานนะคะถ้าจำไม่ผิดนะคะทุกคนเนี่ยก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะมากเลยรอค่ะรอรอเห็นไหม รอมากๆเลยค่ะอุ๋งอิ๋งเนี่ยอย่าทำแบบนี้เลยลูกมันเสียหายบางคนก็บอกแบบนี้ มันก็เสียหายไปหาน้องจริงๆบางคนเชื่อสนิทใจไงว่าน้องเป็นคนทำจริงๆเป็นคนพูดจริงๆลบได้ลบนะครับอย่าหาว่าไม่เตือนปลอมมากค่ะอย่าใช้ เอ ไอ มาทำแบบนี้ลบได้ลบนะคะแต่ก็มีคอมเมนต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้ามารออ่ะเขามารออย่างเข้ามารอว่าน้องจะให้หวยยังไงทุกคนในวันที่สิบหก กันยายนที่จะถึงเนี่ยถ่าไหมรอว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะให้หรือเปล่าประมาณนี้นะคะก็นี่แหละมีคนเข้ามาคอมเมนต์เนี่ยรอรอรอเยอะมากๆเลยจึงอยากมาเตือนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะแล้วอันนี้ไม่ใช่แค่อันแรกยายยายอาจจะไม่รู้จริงๆยายก็เลยแบบว่าเอามาลงแบบนี้แต่ก็เตือนด้วยเพราะว่ายายนะชอบไปว่าไปดูดคลิปคนนั้นคนนี้มาลงแล้วยายไม่ได้กรองข่าวให้มันดีก่อนซึ่งผู้ติดตามยายเนี่ยเกือบแสนคนเลยทีเดียว จึงทำให้คนเนี่ยเชื่อสนิทใจว่ามันคือความจริงว่ามันคือเรื่องจริงแต่ที่จริงมันคือเรื่องแต่งขึ้นมาแล้ว เอ ไอ สมัยนี้มันเก่งยิ่งเว็บพนันนี่เก่ง เก่งสามารถเจนภาพเจนวิดีโอคนสามารถเอาเสียงมาเจนได้เยอะแยะมากมายแล้วยิ่งอนาคตต่อๆไปน้องมีชื่อเสียงก็ยิ่งจะมีคนไม่ประสงค์ดีต่อน้องเนี่ยเข้ามาทำเข้ามาสร้างความเสียหายให้กับน้องเยอะมากๆเลยทีเดียวยังไงก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคอยเป็นหูเป็นตากันด้วยนะคะอย่าหาทำแล้วก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หลายๆท่านนะที่ว่าอาจจะมองไม่ออกว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ก็ ช่วยๆกันดูอย่างมีอย่างละเอียดนะคะ ทุกคนบางคนก็บอกว่าเนี่ยเปิดไปเจอพอดีคือลงคลิปลูกสาวเนี่ยอุตส่าห์ติดตามตอนนี้บล็อกแล้วนะคะ บางคนเห็นแค่รูปอุ๋งอิ๋งก็ติดตามแล้วนะคะสำหรับ เอฟ ซี รายงานเพจบล็อกแล้วครับผมแชร์ลงบ้านฮักทุกๆหลังเลยค่ะนะคะ ทุกคนยายทำไมต้องเอารูปอีหลาไปทำแบบนี้นะคะ มันไม่มีทางรุ่งเรืองดอกนะคะอีหลาบ่มีทางให้แบบนี้มันก็คือความจริงอุ๋งอิ๋งไม่ค่อยให้อะไรแบบนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ถ้าอยากได้อยากตามจริงๆ สามารถไปหาดูติดตามตามพ่อการชัยเอ่ยหรือว่าอะไรที่มันหลุดๆออกมาแล้วมันก็อยู่ที่โชคชะตาคนด้วยนะทุกคนมันไม่ใช่อยู่ที่ว่าถ้า เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งทุกคนจะถูกหวยกับน้องจริงๆนะแบบย้ำว่าทุกคนนะโอ้โหเจ๊งกองสลากเจ๊ง <laughs> คือแบบ เอฟ ซี น้องเยอะไงแล้ว เอฟ ซี น้องเนี่ยหลักล้านคนเนี่ยถูกไม่ถึงแสนหรอกทุกคนคือแบบว่ามันไม่ได้ถูกทุกคนมันอยู่ที่ดวงของเฮ้าไหมพี่น้องบางคนซื้อไม่กลับบางคนกลับแต่แบบซื้อผิดตัวบางทีน้องให้แบบว่าเนี่ยเลขเลขแบงค์ร้อยเนาะมันมีเป็นหกเจ็ดเลขแปดเลขมันมีหลายเลขเนาะบางคนก็ไปจับเลขนั้นเลขนี้มั่วใส่กันบางคนก็แต่ละงวดเนี่ยน้องก็แบบว่ามันมีเนี่ยเดี๋ยวก็เบอร์เสื้อเบอร์รถเบอร์อะไรมันมันหลายเบอร์หลายแนวเสียไปตามสุอันเจ๋งพอดีคนซื้อเนี่ยสิเจ๋งนะคะก็เลยแบบว่าอยู่ที่แบบว่าความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็อย่าไปทำให้มันเดือดร้อนตัวเองเกินไปสนับสนุนน้องได้นะคะซื้อได้ไม่ว่าแต่ถ้าคุณไปทุ่มใส่อย่างนี้อย่างเดียวน้องก็ไม่มารับผิดชอบนะเพราะว่าน้องไม่ได้บอกให้ทุกคนไปซื้อน้องแค่เป็นคนพูดออกมาลอยๆเฉยๆแต่ถ้าน้องจะมาพูดชัดๆแบบเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะอุ๋งอิ๋งเนี่ยมีสัจจะพอและอุ๋งอิ๋งเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่เคยบอกหวยตรงๆตามที่บอกไว้นั่นแหละสำหรับวันนี้ก็มาเตือนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ถ้ามีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ